จะให้คอยฉีดน้ำยาล้างคอนแทคซะบ่
ว่าหลังหลังอะไรมัน
ได้คือกันได้คือกันเดี๋ยวค่อยล้าง ทำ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 ส่งกดให้เจ้าบาทหน่อยนะ
หืม
เอาเอาทำส่งดู แง่ ทำส่งอยู่เด้ อ่ะเจ้าบาทครับเหมือนไอ้ไอ้ไอ้กีตาร์เบสตัวนี้
ตัวนี้สั่งประกอบเอาครับสั่งตัดเอา
ตัวไหนครับ
ตกสรุปแล้วอยู่ประมาณสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเท่านั้นบ่เลย
สามหมื่นห้า
ตัวใดตัวเจ็ดแปดหมื่นอ่ะเอาเอาเอาไม่ก็ได้ครับก่อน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 เปิดดัก
จักสิเฮ็ดจังไดวะ
เออเออเล่นไปรอดครับเล่นไปรอดเนี่ยสกิลสกิลมือเป็น
มันจับบ่ถนัด
<laughs> โอเคครับมาเบิ่งข้างในมันบัดโอ้ย ครับอุปกรณ์ประเภทแบบนี้นะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่รักนะครับนะเวลาจะแกะอะไรต่างๆแกะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับระมัดระวังเรื่องการขูดรอยขีดข่วนแม้แต่แมวขูดก็ไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับนะ มันบ่ได้เลยถ้ามีรอยขีดข่วนน้อยเดียวถ้ามันเกิดจากช่างในชิบหายวายวอดเลยนะครับอุปกรณ์ประเภทแบบนี้นะครับมันเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินนะครับนะ รักมากกว่าเมียนะแม่นบ่นี่
นะ
นั่นโอ้ยนะ
ห้วย ลูกลูกแล่นต่ำเทื่อนึงล้ม เบียดล้ม
ด่าชิบหายเลย
ห้วยด่าเมียเลยคือบ่เบิ่งลูกว่า
โอ้ตายห่าเลยช่างผู้ทำงานเนี่ยโอ้โหนะครับถ้าไม่ไว้ใจให้ทำไม่ได้นะครับ
บ่ด่าเด้ลูกด่าเมีย
แต่ว่าข่อยเมาได้เนี่ยเจ้ายังสิให้ข่อยแก้อยู่บ่
แก่รถ
เออแก้รถอ่ะเพิ่นวางสั่นแหละครับจัดไป
แก่รถไหม
ครับเพื่อนๆดูสิครับ มีการชิวนะครับตัวนี้คือกระดาษฟอยล์นะครับเห็นไหมครับ ฟอยล์ตัวนี้นี่เป็นชิวนะครับเพราะว่าตัวเขาเป็นตัวไม้นะครับถ้าไม่มีฟอยล์พวกนี้ชิวสัญญาณรบกวนไว้จะเกิดสัญญาณรบกวนเป็นอย่างมากนะครับเออในที่นี้ก็จะฉีดน้ำยาล้างคอนแทคเข้าไปแล้วก็จะไปล้าง volume มันแค่นั้นเองนะครับภายในให้เห็นว่าเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ฝีมือเจ๋วมากเลยนะครับนะ
ผลิตโดยช่างคนไทยด้วยนี่
อืมโดยคนไทยด้วยนะครับ
ช่างคนไทยที่ชลบุรีช่างชลบุรีใครสนใจ
จากชลบุรีนะครับ
ใครสนใจเดี๋ยว
โอเค
inbox มาเลย
อีโอเค
inbox หาช่างวิทย์เลย
เอ้ยไม่ใช่ inbox หาผมดิครับผมไม่ไม่ตอบใครนะครับ
inbox หาช่างวิทย์เลย เชิญคทาวุฒิ
เติ้ลคทาวุฒินะครับนะเติ้ลคทาวุฒินะครับนะ มือเบสอันดับหนึ่งเรื่องทานะครับเอาเรื่องกับพ่อนะเรื่องโนนผู้ดิน
นี่นอนผู้หญิงซะ
เอาโนนผู้ดิน
บ่มีผู้ใดเล่น
<laughs> ไม่มีใครเล่นใช่ไหม
ข่อยผู้เดียว
คากไหล เอาเข้าเรื่องเรานะทีนี้ดูนะครับนะดูแจ็คนะครับเขาทำนะครับเขาวางอย่างดีนะครับนะ มือเบสอันดับหนึ่งในโนนผู้ดินนะครับเพราะไม่มีคู่แข่งแล้วนะครับ
มีใครเล่น
นะครับไม่มีใครเล่นนะครับ นะครับดูสวิตช์โอ้ยสวิตช์คือบนเนี่ยไปเลย นะครับนะเดี๋ยวผมจะล้างในส่วน volume นะครับ volume ตัวนี้เป็นสองชั้นนะโอเคนะครับ
มันคอกแคกคอกแคกคอกแคก
ให้ดูภายในนะครับเดี๋ยวนี้เจ้าของเครื่องคุมเข้มเลยนะครับนะ อันเมาได้ยังนี่ เมากับว่าใจเห็ดอยู่ยังว่าอยู่อ่านะครับนะ
โอ้ยเห็นหรอ
ตัวนี้นะ
แห้งเมาเลยแห้ง มือนี่
<laughs> มันโมดิ่งได้สั่นไปเลย อ่านะครับนะตัวนี้นะตัวนี้คือ
เขาเราบ่
volume นะ มาดูมาดูตรงนี้นะเพื่อนนะมาดูตรงบางทีมันมีกีตาร์เบสกีตาร์อะไรที่เราทำที่บ้านเราโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เบิ่งจอเนี่ยครับ
จอยังครับท่าน
จอรถแมคโคร
โอ้ยมันเสียเลย
มันมี
เอานะครับนะแล้วเรามาดูมาดูตรงนี้นะครับมาดูตรงตรงนี้ก่อนนะครับ
แดงซะเหลือเกินครับ
มาดูตรงว่าตรงตรงนี้นะครับ มันจะต้องต่อกับระบบกาวของตัวนี้ด้วยบางบางทีมันทำมันบื่อนะครับ นี่นะนะ มีนะครับมีค่าความต้านทาน เออต้องดูด้วยนะครับมีค่าความต้านทานมานะครับแสดงว่ามีการต่ออะไรที่เป๊ะมากนะครับถ้าเกิดว่าเราเราไม่ต่อตรงนี้นะครับบางทีมันต้องเอามือมาสัมผัสนะครับมันถึงจะหายบื่อหายหำเสียงจีนะครับนะ บางทีเราทำพวกพินพวกอะไรพวกนี้นะครับในกรณีที่ไม่ต่อตัวนี้ให้ถึงจุดนี้จะเกิดอาการเสียงจีเสียงห่ำนะครับเช็คแล้วนะครับก็โอเคนะครับ ถือว่าสุดยอดมากสร้างระดับประเทศเนาะบ่ต่อมันก็โพดเด้เนาะเติ้น <laughs> ลองมึงดู ลองลองหมุนมาก่อนนะครับมันเป็นไปได้บ่สีด น้ำยาล้างเข้าไปแล้ว
เออได้ได้แล้ว บอกเขาแคกแล้ว
บ่คอแข็งแล้วมาครับ เอาอีกไหม
ได้แล้ว ได้อยู่บัด
ชอบค่อยฟังเนาะ
เศร้าเออ ได้แล้ว
เออเออบลักสีดำนะครับ
โอ้ย มันจับบชนะ ได้แล้วได้แล้ว
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับผมปิดคลิป
อ๋อ อันนั้นด้วยอันนั้นด้วยเพียงอันนั้นด้วย อ่ามาริโอด้วยมาริโอด้วย
บ่เป็น
แต่เดี๋ยวจะ <laughs> อ่าว่ากันไป
โอเค